มะรุมมะรุมจ้ะเพื่อนๆมื้อนี้สิมาขอ ขอซื้อเพิ่นนั่นล่ะ แต่ว่าเพิ่นบ่เอาตังค์เพิ่นบอกไปเก็บเอาเลยว่าซั่นข้อยสิเก็บวิธีใดจั่งสิเอาได้เพิ่นว่าเอากิ่ง ตัดเอากิ่งไปปักไปเสียบก็ขึ้นพะนะเดี๋ยวลองเบิ่งเนาะจ้ะเอาเม็ดไปนำเอาลูกของเขาไปด้วย แล้วก็เอากิ่งของเขาไปด้วยเนาะ
เฮามาลงมือตัดกันเลยจ้ะ อืม เอาบ่ถึงเฮ็ดจั่งใดบัดนี้ ยืนโอ้เอ้ลังเลใจคิดหาวิธีการใช้ตัวช่วยล่ะพี่น้อง ใช้ความสูงให้เป็นประโยชน์ ไปเอารถเฮามาติล่ะบัดนี้ มีมันสมองต้องใช้ให้เกิดประโยชน์ เอารถมาจอดทาบเรียบร้อย ขึ้นยืนบนรถแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วจ้ะ เก่งบ่ข้อยหมู่เจ้าว่า
ได้แล้วทุกคน ใช้ความสูงให้เป็นประโยชน์นี่ฝักแก่ๆกิ่งมันเอาไปเสียบ ลองดูว่าจะติดหรือเปล่า เม็ดมะรุมจ้ะเพื่อนๆ เยอะแยะเลย อันนี้เม็ดมะรุมของแท้เนาะ รอบก่อนที่แม่นันสั่งมาอันบ่แม่น ถูกต้ม อันนี้ของแท้เลยจ้ะ เดี๋ยวสิให้เบิ่งเนาะ จะให้ดูฝักของเขาเนาะ ฝักของเขานะเพื่อนๆ เนื้อเยอะมาก อันนี้แก่จัดเต็มที่แล้ว น่าจะเป็นมะรุมพันธุ์เนาะจ้ะเนาะ ฝักใหญ่ได้ทุกคนบางสิเอามาให้เบิ่ง เนื้อแน่นๆเลย ขี่รถผ่านไปมาสวนทุกมื้อเห็นทุกมื้อมานี่ก็เลย อ่า อยากได้มาปลูกไหมจ้ะ อยากกินอีหยังมักแบบใดก็สรรหามาปลูกเนาะเพื่อนๆนี่เบิ่งหน่วยของเขาเด้อ เต็มกำมือข่อยเลยพี่น้องมึง เอ้าไก่เฮ็ดให้มันคันดี เว้าแข่งข่อยเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้ <laughs> นี่แม่จ้ะ อืมใหญ่อีหลีเด้ เนื้อเน้นๆเลย เจ้าของเพิ่นบอกว่าอ่าไม่เป็นเสี้ยนด้วยนะน้องนันว่าซั่นก็สิแม่นอยู่จ้ะ อันนี้มันแก่จัดเต็มที่แล้วเนาะ อืม สิเพาะเนาะจ้ะสิทำการเพาะเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งวิธีการแม่นั้นสิเพาะแบบใดเตรียมถงเตรียมดินไว้เรียบร้อยแล้วเนาะ จะเพาะเอาไว้ให้หมดนี่แหละ บ่รู้เขาสิรอดหรือบ่รอดเนาะจ้ะ มาบัดนี้จ้าเพื่อนๆ เม็ดมะรุม เตรียมดินไว้แล้ว อันที่ถุงก็เป็นถุงเก่าเนาะจ้ะ ถุงเก่านะ เก็บมาใช้ใหม่ เก็บมาใส่ให้มันเกิดประโยชน์ให้คุ้มค่าให้สูงสุดเนาะจ้ะ ไม่ทิ้งเนาะ เวลาเราปลูกแล้วเราก็เก็บถุงขึ้นมาไว้คือเก่าเนาะ แม่นันจะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเด้อทุกคน ไปจนกว่าจะเสร็จ ส่วนอ่า ได้กิ่งของเขามานำเด้อจ้าเพื่อนๆ ได้กิ่งของเขามาด้วยนี่ เจ้าของเพิ่นบอกให้ตัดเอาเลยเพิ่นว่าเพาะชำกิ่งมันก็ขึ้นว่าซั่นเพิ่นว่าก็สิตัดเป็นท่อนเป็นท่อน อันนี้บ่ได้ทันได้ตัดออกเนาะ ต้องตัดออกให้หมดเนาะ ให้เขาคายน้ำให้หมดเนาะจ้ะ มันจะได้ไม่ตุยเนาะ เสียบคือต้นมอนคือต้นมันนี่แหละเพื่อนๆลองเบิ่งเนาะ อันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่แม่นั้นสิเพาะมะรุมแบบนี้บ่เคยเฮ็ดจักเที่ยคือกัน อ่า เดี๋ยวมารอดูตอนต่อไปว่า จะรอดหรือว่าจะร่วงเนาะจ้ะเพื่อนๆก็สิเสียบแบบนี้แหละ จะให้ดูเนาะ จะเสียบแบบนี้เลย แล้วก็เอาดินใส่เนาะจ้ะ ดินนี่ก็ดินดีดีเด้อจ้ะ ดินเอามาจากคอกงัวในสวนพุ่นล่ะ ดินขี้วัวในสวน เป็นปุ๋ยอย่างดีเลยจ้ะ กันสิเอาไปเสียบเลยย้านเขาตุย ฝนมันก็ชุกอยู่นั่นแหละ แต่ว่าบางทีเราไม่ได้ไปดูแลหญ้ามันรก เอาเพาะชำแบบนี้ก่อน เอาให้ชัวร์ เอาให้ติด ชัวร์ๆดีๆค่อยไปปลูกเนาะจ้ะ เดี๋ยวแม่นันก็จะทำให้เสร็จหมดเลย เพาะเสร็จเรียบร้อยแล้ว มะรุมของแท้ ไม่มีการโกหกหลอกลวงแน่นอน